สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
FC ทุกๆคนแล้วก็ FC น้องยูกิ
ใช
มื้อนี้เราสองคนสิมาเว้าถึงเรื่องราวของน้องยูกิ
่ มาอัปเดตหน่อยสำหรับยูกิว่าช่วงนี้นะคะมีงานมีอะไรเข้ามาแบบทำให้เราได้ตื่นเต้นหรือเปล่า
มาอัปเดตหน่อย ใช่ ใช่ แล้วล่าสุดวันนี้น้องยูกิก็มีงานวันที่ 15 มีนาเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
งาน ACC มวลซืน at AIS ที่นครราชสีมา ใครอยากชมไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้น้องยูกิอยู่ที่นครราชสีมาแล้วนะคะ
check sound ตอนนี้ค่ะ
เซ็กซาว ตอนนี้เซ็กซาวเขาไปเบิ่งได้เลยค่ะ ที่เพจยูกิเพนปากาแฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะ คืนนี้นะคะ ไปให้กำลังใจน้องยูกิกันเยอะๆนะคะ ที่นครราชสีมา
ผู้ใดอยู่ไกลกะไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งน้องยูกิ เพราะว่าช่วงนี้ก็
เนี่ย เนี่ย
งานน้องก็กำลังไปได้ดีเนาะ
ใช
ในช่วง่นี้
เห็นน้องเยอะมากในตอ YouTube Facebook แต่เราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาอ่านเรื่องของน้องเนาะ
เออ
แล้วล่าสุดสาวเนย เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ Playboy
โอ้โห
แบรนด์ระดับโลกนะคะ แบรนด์นี้
สุดยอด
สวยมาก
ต้องบอกว่า แบบ
เนี่ย
อายุ 16-17 เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ระดับแบบประเทศระดับนั้นขนาดเนี้ยระดับโลกเออ
เลยจ้าแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ดังที่สุดแล้วค่ะ เนี่ย
ค่ะพี่น้อง
ค่ะ ล่าสุดนะคะ
แต่เห็นโพสต์มาช่วงหนึ่งเนาะแบบ
น้ องได้โพสต์ลงเมื่อ 2 วันที่แล้ว
เออ
ว่าวันหยุดนี้มาเลือกซื้อเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ Playboy กันค่ะ เสื้อผ้าดูดีมีเทส
มี taste
มี taste อย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆนะคะ
แล้วก็
เลือกดูเสื้อผ้าและเครื่องประดับต่างๆ ได้ที่ช็อป Playboy ทุกสาขาได้เลย เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ก็ พรีเซนเตอร์เนาะเราก็ต้องคอยอัปเดตงานให้เขาเรื่อยๆ
ใช
เพราะว่าเห็นโพสต์ว่ายูกิไหทองคำเนี่ยร่วมงานกับ
่
Playboy
ใช่ นี่ค่ะ อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ได้พาน้องไปเนาะยูกิไหทองคำร่วมกับ
ค่ะ
Playboy ฝากติดตามด้วยนะคะ คอลเลกชันใหม่ๆเร็วๆนี้ ขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆ Playboy ผู้ใหญ่ทุกท่าน รวมถึงอาจารย์ประจักษ์ชัยและก็แม่แอนนาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ล่าสุด
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะสำหรับน้องยูกิเพ็ญผกา เพราะว่าแบรนด์นี้ก็ต้องเป็นแบรนด์ที่
แบรนด์ดังระดับโลก
คนรู้จัก
ใช่
คนรู้จัก
มีทั้งเสื้อผ้าหน้าผมของประดงประดับตกแต่งมีหลายอย่างนะคะ
เออ
เข้าไป ช็อปได้เลย เข้าไปช้อปปิ้งได้เลยที่ ช็อป Playboy ทั่วประเทศไทยเนาะ
แม่นค่ะ
สำหรับอยู่ในประเทศไทยค่ะพี่น้อง
เพราะว่าเห็นว่าเร็วๆนี้พบกันกับพรีเซนเตอร์
ใช่
Playboy ก็แบบตอนเนี้ยก็แบบโอ้ ระดับนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเราสองคนจะพาไปอัปเดตเพลงที่น้องยูกิทั้งแต่งทั้งร้องทั้งเล่น
แต่งเองเล่นเองร้องเองค่ะพี่น้องและเป็นเพลงแต่เป็นเพลงที่
แมน เป็นเพลง
ติดมาแรงด้วยในช่วงแรก
ใช่ แล้วตอนนี้ก็คือคนก็ยังดูต่อเนื่อง หลังจากที่ทะลุ 3 ล้านวิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทะยาน 3 ล้านวิว ตอนที่อัปเดตเนาะ แต่ตอนนี้ 3 ล้าน 6 แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเปิดให้พี่น้องไปดูเนาะ ไปดูยอด
3 เดือน
ภายใน 3 เดือนน้องยูกิทำเนี่ยค่ะ ผลงานเพลงนี้ที่น้องทั้งแต่งเองร้องเองเล่นเอง ยอดวิวสาวน้อยยอดวิวอยู่ที่ 3,663,361 ทะยานขึ้น 4 ล้านแล้วค่ะ โอ้โห ปัง
คนกดไลค์ก็คือหมื่นเกือบ 20,000 คน
15,000 แล้วคนคอมเมนต์ก็ 4-5,000 กว่าคนค่ะ 3 ล้านวิวแตกแล้ว อันนี้ก็คือล่าสุดเมื่อ 1 เดือนที่แล้วเนาะ ทางค่ายไหทองคำเรคคอร์ด เพิ่นก็ได้
มาอัปเดต
อัปเดต
มาคอมเมนต์ว่าแบบ 3 ล้านแตกแล้ว ก็ขอขอบคุณ
ใจแต่ง ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนน้องยูกิ แล้วก็ค่ายไหทองคำนะคะ
ค่ะ
น้องยูกิก็ขอบคุณนายห้างคุณพ่อประจักษ์ชัย ที่ให้โอกาสอีหล่าได้แสดงฝีมือความสามารถในการแต่งเพลงร้องเพลง ขอบคุณทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ขอบคุณพี่น้องอีพ่ออีแม่ที่สนับสนุนให้การติดตามน้องตลอด
เนาะ วิเลยเหมือนเห็นสาวน้อย
สาวน้อยก็มา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาคอมเมนต์
ใช่ เฮงๆ ปังๆ ครับ แล้วทีนี้ไม่ใช่มีแค่เพลงนี้นะ เพลงน้องยูกิก็คือเกาะเสม็ด
เนี่ย อันนี้ก็คือล่าสุดที่ออกมา
เกาะเสม็ดเข็ดฮัก แม่น ล่าสุดมาที่น้องออกมาในแนวเซ็กซี่หน่อย เนี่ย เดี๋ยวเราไปดู
เพลงนี้เป็นเพลงที่มีกระแสมากๆ นะคะ ตั้งแต่บ่ทันได้ปล่อย
ค่ะ
ปล่อยทีเซอร์ออกมาก็
ใช่ กระแส
ก็คือดีมาก
เพราะว่าเห็นการแต่งตัวการร้อง
การเต้น การอะไรผสมผสานต่างๆ นานา
แล้วเพลงนี้ยอดวิวอยู่ที่ 798,402 วิวค่ะ 700,000 ทะยานขึ้น 800,000 ค่ะ แล้วก็ทะยานขึ้น 1 ล้านวิว
เดือนเศษๆ ก็ถือว่าเลิศนะ ถือว่าปังมากๆ
ออกเมื่อวันที่ 10 กุมภา ก็เดือนหน่อยๆ
วันนี้ที่ 15
ใช่
ก็ผ่านมา 5 มื้อ
แม่น เพลงนี้ก็คือทะยานขึ้น 1 ล้านวิวค่ะพี่น้อง สุดยอดอีหลีค่ะ คือน้องยูกิตอนนี้ก็คืองานก็มีมาเรื่อยๆ นะคะ น้องก็มีงานแบบว่า
งาน
วันละงานสองงานเนาะ
ค่ะ
แต่ละวันเนาะ แล้วส่วนมากน้องก็จะไปงานทางด้านในกรุงเทพไหมส่วนใหญ่
ค่ะ ภาคกลาง ภาคหยังไปสั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ก็ต้องบอกว่ากระแสของน้องกับ
กระแสน้องไม่ตก
บ่ตก กระแสไม่ตกนะคะ
แล้วลุคน้องนี่ก็คือ
ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
แม่น ก็คือ จะพูดถึงการแต่งตัวหน้าผมอะไรทุกอย่างเนาะ เพราะว่าน้องน่ะเป็นที่จับตาของทุกคนมาก ๆ ตั้งแต่น้องยูกิมาอยู่ไหทองคำ
ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่อายุน้อยนะคะ แล้วก็มีการ
ใช่
มาเต้นมาแต่งตัวแบบเนี้ยคนก็
ใช่ มันมีการ
วิพากษ์วิจารณ์
แบบวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เปรียบเทียบกับพี่ลำไยรุ่นพี่
ค่ะ ใช่
ว่าพยายามจะมาขึ้นที่หนึ่ง แต่น้องไม่ได้แข่งกับใครนะคะ น้องยูกิเป็นตัวของตัวเอง แล้วน้องยูกิก็ชอบมาสายนี้อยู่แล้ว
ใช่ น้องแข่งกับตัวเอง ในการเต้น การซ้อม การทุกอย่างพี่น้องแล้วชุดก็คือ
แมน ชุดก็คือแซ่บมากคือชุดแต่ละชุดนี่ก็คือไม่ซ้ำกันเลยนะสาวเนย
แซ่บมากทุกวันนี้ ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำกันเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็น้องก็โตเป็นสาวแฮง ปีนี้ก็สิเมษานี่ วันเกิดน้องน่าจะ 25 หรือเปล่าเมษา
เดือนเมษา
ใช่ก็จะเป็นวันเกิดน้องครบอายุ
17
17 ใช่ไหม
17ค่ะ 17ปีนี้หัวแต่17ด้วยค่ะพี่น้อง
อ๋อ เอ้านึกว่า 18เอาคือ
ไม่ค่ะปีนี้เพิ่ง 17
มันเร็วมากเลยใช่ไหม
ปีเมื่อกี้นะบอกว่าน้องเพิ่ง16เนี่ย
อ๋อ เออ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 โอ้โห
เออ
รวดเร็ว แต่ว่าน้องเป็นสาวมาก
ก็คือแป๊บเดียว ค่ะ
น้องยูกิเป็นสาวแห้ง บวกกับแบบว่า เออ น้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้แบบว่างานน้องเยอะ ถึงเราไม่ค่อยอัปเดตแต่น้อง แต่เราก็ติดตามน้องตลอดนะ
ติดตามคอยดูตลอดค่ะความเคลื่อนไหวข่องน้องว่า
ใช อ่า
น้องมีงานอิหยังเข้ามาแหน่
ใช
การแต่งตัวหรือว่าประเด็นหลายๆประเด็นที่เกิดขึ้นกับน้องนะคะ
่ อืม แมนประเด็นเยอะมากเลย แต่ก็คือเราไม่ค่อยอยากจะทำเรื่องไม่ดีเนาะเราก็คืออยากอัปเดตแต่เรื่องดีๆของน้องเรื่องที่น้องได้เป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยแหละ
เยอะ ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดังระดับโลก แล้วก็เรื่องผลงานเพลงอย่างเงี้ยเราก็คืออยากอัปเดตแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่แบบว่าเราก็เห็นผ่านๆแต่ว่าเราก็ผ่านไปเราไม่เอามาพูดค่ะ
ก็อย่ามีเรื่องดีๆบ้างมาแทรกให้กับ FC ได้ชื่นใจสักหน่อย
แมน เฮา บ่อยากแบบว่าเอาเรื่องที่แบบว่า เออ อย่างงู้นอย่างนี้ให้น้องบั่นทอนหัวใจใช่ไหมเราก็คืออยากให้อัปเดตแต่เรื่องดีๆของน้องอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ถึงข่าวดีๆดีกว่าเนาะ
แม่นค่ะ มาอัปเดตคิวงานบัดนี้พี่น้อง
วันนี้แมนวันนี้ 15 นะคะ น้องแสดงอยู่ที่นครราชสีมางาน AS นะคะ แล้ววันที่ 16 งานที่ 1 วันที่ 16 นี้มี 2 งานนะสาวเนย
มีสองงาน
ที่วัดสะพานพระโขนงงานที่ 2 วัด
อ่า
เทพนรรัตน์วันที่ 17 อยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดจันทบุรี วันที่ 18 กับ 19 20 รอ confirm ค่ะ อันนี้ก็มีงานนะคะ 3 วันนี้
ค่ะ
วันที่ 21 งานพญาป่าจังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ 22 ร้านตำนานเพลงอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดร วันที่ 23 บ้านไร่อรไทยจังหวัดราชบุรี วันที่ 24 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 25 งานย่าโมจังหวัดนครราชสีมา วันที่ 26 วัดตึกมหาชัยรามจังหวัดสมุทรสาคร วันที่ 27 28 รอคอนเฟิร์มค่ะ วันที่ 29 ร้านเซฟโซน จังหวัดสระบุรี วันที่ 30 ร้านอิ่มริมธาร จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 31 รอคอนเฟิร์ม ป๊าด งานมีเต็มเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม
ตั้งแต่ 1 ถึง 31 นะ ไม่ใช่เต็มเหรอ
เต็ม ไม่มีว่างเลย เห็นไหมล่ะ คิวงานน้อง แต่ละวันก็มีสองงานอย่างเงี้ย นี่ค่ะพี่น้อง ใครอยากรู้อัปเดตตาราง
เข้าไปที่เพจได้
เข้าไปที่เพจยูกิแฟนเพจเนาะ ยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ใครอยากรู้ความเคลื่อนไหวว่าน้องจะไปงานที่ไหน ไปอยู่ตรงไหน ก็คือติดตามได้ที่เพจ แล้วก็ติดต่องานแสดงได้ที่ 0892772000 นี่จ้า
ค่ะ นี่แหละ วันนี้เราก็นี่แหละมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆ นานาของน้อง
ของน้องยูกิ เรื่องราวดีๆ ยินดีด้วยที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ระดับโลกค่ะพี่น้อง ป๊าด อ่ะ เอาเป็นว่าเราสองคนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะฝากติดตามให้กำลังใจน้องยูกิเสมอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราสองคนก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ